สวัสดีค่ะ ร้าน ดี ที เอส Store นะคะ วันนี้ก็จะมา สอนตั้งค่าตัวเวลานะคะ นาฬิกาดิจิตอลรุ่น DS สามหกสองหนึ่ง แอล นะคะ นาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่านนะคะ หรือว่าเป็นแบบเสียบปลั๊กก็ได้นะคะ ตามที่ได้แจ้งไปนะคะ ว่าตัวนาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่านแล้วก็แบบเสียบปลั๊กนะคะ ทางร้านเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ใช้งานเป็นแบบเสียบปลั๊กเนี่ยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะคะ ระบบไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้พลังงานนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการใช้งานแบบใส่ถ่านเนี่ยมันจะทำให้ถ่านหมดไวมาก หมดไวมากนะคะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่าตัว นาฬิกาดิจิตอลกันเลยแล้วกันนะคะพลิกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ทำการเลื่อนสวิตช์นะคะ ลงมาตรงคำว่า time set นะคะ นี่เลย ให้ขีดตรงนี้เนี่ยให้เขาตรงกับคำว่า time set นะคะ อ่า หน้าจอเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตัวเลขแบบนี้ขึ้นมานะคะกระพริบกระพริบแบบนี้เลย โดยตัวแรกเนี่ยเขาจะให้เราทำการเลือกเป็นหน่วยเวลาก่อนนะคะ ก็สามารถตั้งได้ทั้งแบบ สิบสอง ชั่วโมง หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่ต้องการนะคะ ทำได้โดยการกดปุ่ม minute date หรือว่า hour month ก็ได้นะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ให้เป็น สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะสอนเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย คนไทยก็จะใช้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราได้หน่วยเวลาแล้วนะคะ ให้ทำการกดปุ่ม โหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปได้เลย ตัวต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งค่าเวลานะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดปุ่ม ปุ่ม minute หรือว่าปุ่ม hour ได้เลยนะคะ ปุ่ม hour เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าชั่วโมงนะคะ ปุ่ม minute เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านาทีนะคะ เราก็ตั้งค่าเวลาตามที่เราต้องการที่จะตั้งได้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างสัก สิบสองนาฬิกาเนาะ สามสิบ นาทีแล้วกัน เลย เลยแล้ว เอาเป็น สิบสองนาฬิกาแล้วกันนะคะ โอเค เมื่อเราได้เวลาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มโหมดนะ ด้านหลังนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าปีคศนะคะ ให้เราทำการ กดปุ่ม hour hour เนี่ย เห็นตรงลูกศรไหมคะ จะเป็นลูกศรชี้ขึ้น ชี้ขึ้นเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มตัวเลขนะคะ ส่วนปุ่ม minute ปุ่ม min ตัวนี้เนี่ย ลูกศรเขาชี้ลงจะเป็นการลดตัวเลขนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่ม hour ที่ลูกศรชี้ขึ้นเนี่ย ให้เป็นเลข สองศูนย์สองสอง นะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยตรงกับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ นี่เลย เมื่อได้ปีคศเสร็จเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปได้เลย อ่า ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นการตั้งค่าเดือนแล้วก็วันนะคะ โดยตัวเลขข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนนะคะ ตัวเลขด้านหลังเนี่ยจะเป็นวันนะคะ ก็ปุ่มด้านหลังก็ตามนี้เลย ปุ่มนี้เนี่ยปุ่ม date นะคะ เอาไว้ตั้งค่าวันนะ ปุ่มนี้ปุ่ม month นะคะ เอาไว้ตั้งค่าเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนหนึ่งนะคะ เดือนนี้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่หกนะ เราก็จะเอาตัวอย่างตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคค่ะ เมื่อเราได้เดือนแล้วก็วันตามที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นกดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปได้เลยค่ะ อ่า พอมันเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยทำการตั้งค่าตัวนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองตรวจสอบโดยการกดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆนะคะ ว่าข้อมูลที่เราตั้งเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า นี่นะคะ เราตั้งเวลาไว้ ปีคศถูกต้องนะคะ เดือนวันที่ถูกต้องนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยพลิกไปด้านหลังแล้วก็ทำการล็อกนะคะ เลื่อนสวิตช์ขึ้นไปที่ปุ่มล็อกนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นการเซตค่าเบื้องต้นนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะทำการตั้งค่านาฬิกาปลุกนะคะ ก็ให้พลิกไปด้านหลังนะ แล้วก็เลื่อนสวิตช์นะคะ ให้สวิตช์เนี่ยเลื่อนลงมาสุดเลยนะคะ ให้ปุ่มตรงนี้เนี่ยเขาไปตรงกับคำว่า เอ แอล set นะคะ หรือว่า alarm set นั่นเอง นี่เลย หน้าจอเขาก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำการเซตค่านาฬิกาปลุกนั่นเอง ก็การเซตค่านาฬิกาปลุกก็แบบเดิมเลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะ min เอาไว้ตั้งค่าตัวนาทีของนาฬิกาปลุกนะคะ ส่วนปุ่มนี้ hour เอาไว้ตั้งค่าตัวชั่วโมงของนาฬิกาปลุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างสัก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะอ่า เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เลื่อนสวิตช์นะ ล็อกได้เลยนะคะ ตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยตั้งปลุกได้เพียงครั้งเดียวต่อวันนะคะ สังเกตนะคะ ตัวหน้าจอเราเนี่ยยังไม่มี ยังไม่มีรูปนาฬิกาปลุกขึ้นมานะคะ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้เปิด on นะคะ เรายังไม่ได้เปิด on นาฬิกาปลุกสวิตช์เนี่ยยังอยู่ที่ เอ แอล off อยู่นะคะ ก็ให้ทำการเลื่อนสวิตช์นะคะ Alarm on ก็แสดงว่าเราเปิดปลุกเรียบร้อยนะคะ นี่เลยให้สังเกตนะคะว่าหน้าจอของเราเนี่ยจะมีรูปนาฬิกาปลุกขึ้นมานะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ลองกดปุ่มโหมดดูนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเดือนแล้วก็วันนะคะ นี่เลยนาฬิกาปลุกของเรานะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาที นี่ก็จะเป็นอุณหภูมินะคะ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี้ยนะคะ ยังสามารถที่จะปรับลดแสงได้ด้วยนะคะ นี่เลยเห็นปุ่มนี้ไหมคะ ปุ่มนี้เนี่ยสามารถปรับแสงหรือว่าปิดหน้าจอไปเลยได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นความสว่างระดับสูงสุดนะคะ ส่วนถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยความสว่างของเขาเนี่ยจะเฟดลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดับไปเลยนะคะ ตัวนาฬิกานะคะไม่มีระบบ backup นะคะ ระบบ backup นั่นก็คือเป็นระบบสำรองเวลานะคะ เวลาที่เราเนี่ยถอดปลั๊กออกนะคะ มันจะต้องตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมาเซตค่านาฬิกาใหม่ทุกครั้งที่เราถอดปลั๊กออกนะคะ ทางร้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กใช้งานไว้ตลอดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเลิกใช้งานเนี่ยให้มากดเป็นปุ่มนี้เอานะคะ ปุ่ม Light Snooze นี่นะคะ นี่เลย กดปิดแบบนี้ไปได้เลยนะคะ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานเราก็แค่มาเปิดเขาแบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟนะคะ เวลาที่เราไม่อยู่หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานนะคะ สำหรับโหมดแสดงผลของหน้าจอนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันสองแบบนะคะ แบบแรกนะคะ จะเป็น Display หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสลับหน้าจอแบบนี้เลย เป็นบอกเวลานะคะ แล้วก็สลับบอกพวกวันที่นะคะ แล้วก็สลับบอกอุณหภูมินะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เขาก็จะสลับวนแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ถ้าใครนะคะต้องการที่จะดูแค่เวลาอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ สามารถตั้งค่าได้โดยการกดปุ่ม hour นะคะ ปุ่ม hour เนาะ กดปุ่ม hour นะคะ ให้เป็น display two หรือว่า display three นะคะ ถ้าเป็น display หนึ่ง จะเป็นสลับบอกพวกวันเดือนปี พวกเวลา พวกอุณหภูมินะคะ ถ้าเป็น display two กับ display three เนี่ยเขาเป็นอันเดียวกันนะคะ ก็คือจะแสดงแค่เวลาเท่านั้นนะ แบบนี้เลย แสดงแค่เวลาอย่างเดียวนะคะ อืมเขาก็จะแสดงเวลาแบบนี้ตลอดนะคะ ก็ถ้าจะดูพวกวันเดือนปีแล้วก็เดินมากดปุ่มโหมดนะคะ แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะคะ ถ้าใครจะปิดปลุกนะคะ ก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็เลื่อนสวิตช์นะ เลื่อนสวิตช์ เอ แอล off ได้เลยนะคะ อ่า แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการเสียบปลั๊กนะคะ ตัวนาฬิกาเขาเนี่ยก็ยังสามารถตั้งค่าให้เป็นโหมดพักหน้าจอได้ด้วยนะคะ ทำได้โดยการกดปุ่ม Minute นะคะ ให้เป็น on เอส ดี นะคะ เขาก็จะเข้าสู่เป็นโหมดพักหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยจะติดสักพักนะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะดับไปแบบนี้เลย แล้วเราก็เดินมากดปุ่มนะคะ เขาถึงจะโชว์เวลาขึ้นมานะ ถ้าไม่ต้องการใช้โหมดนี้นะ เราก็กดปุ่มเดิมเลยนะคะ ปุ่ม Minute เป็น off เอส ดี นะคะ เพื่อที่จะปิดโหมดพักหน้าจอไปนะคะ จริงๆแล้วโหมดพักหน้าจอนะคะ มันเหมาะกับการใช้งานแบบใส่ถ่านนะคะ ถ้าเป็นแบบเสียบปลั๊กเนี่ยก็สามารถเปิดให้ติดได้ตลอดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามที่บอกไปนะคะว่าถ้าจะเลิกใช้งานเนี่ยอย่าอย่าถอดปลั๊กนะคะ เป็น กดสวิตช์ ด้านบนปิดหน้าจอแบบนี้เอานะคะ ส่วนปลั๊กเนี่ยสามารถเสียบใช้งานได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าถอดปลั๊กเมื่อไหร่เนี่ย เขาเนี่ยจะเป็น ค่าเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือต้องมานั่งตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะคะ นี่นะ ปลั๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊ก เวลานะปัจจุบัน สิบสอง สิบแปด ใช่ไหมคะ อ่าถอดปลั๊กปุ๊บเสียบเห็นไหมคะ เขาเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะคะ เพราะนั้นทริคก็คือว่าเสียบปลั๊กแล้วก็ ปิดปุ่มเอาเวลาที่จะเลิกใช้งานนะคะ หวังว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วจะสามารถตั้งค่าตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ